สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการ โอ้ วันนี้นะคะพวกเรา มาอยู่ในงานเด็กงานวันเด็กแห่งชาติค่ะมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ก็ตอนนี้กำลังมีงานแสดงการแสดงของอะไรนะ
วงศิลป์อีสาน
เป็นวงของมาเลยค่ะ
ตามมาเลยนะคะ
ไปไหนอ่ะ
มาเลยค่ะ
เชิญเชิญมาก่อน ต้องภูเขาแล้ว
มาจัดการวันเด็กครับ มหาลัยครับ
มีเด็กมีเด็กมาด้วยไหม
ไม่มีครับไม่มีครับยังโสดครับ
ขอสามคำ
ขอสามคำค่ะ
มันยอดมาก
ตามมาเลยค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาจัดงานวันเด็กแห่งชาติครับ เยอะแยะครับที่สัมภาษณ์ผมก็เป็นเด็ก อะไรครับ ไม่มาครับเด็กเด็กที่ไม่อยู่ครับ ที่เอาเก็บไว้บ้าน ที่มาหาเด็กข้างหน้า ไม่ได้ อะไรนี่แหละขอตามคำ เด็กจังหวัด
โอ้ไทยติดมานอกกูดิ
จากรายการเวียต่อค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มางานวันเด็กครับ
มากับใครเนี่ยมากับใคร
มากับพ่อครับ
วันเด็กที่มีเด็กหรือเปล่า
ไม่มีครับ
พ่อพ่อพี่เด็ก ขอสามคำกับงานวันเด็กปีนี้ค่ะสามคำ
มันสุดยอดครับ ครับ
ไอ้ยาไอ้ยาบนเวที จากรายการ VRสอดค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เรามางานวันเด็กกันครับ
ได้พาเด็กมาด้วยไหมคะ
มาครับ
เด็กไหนอ่ะ
เด็กผม อันนี้คือเด็กผมครับสวัสดีครับ เด็กผมเหรอ
ขอสามคำกับงานวันเด็กค่ะ
อยากกินกล้วย
ขอบคุณมากค่ะ
พี่เขาอยากกินกล้วย เอากล้วยไหมกล้วย
อ๋อวันนี้ก็เป็นกรรมการจัดงานนะครับ อันนี้งานวันเด็กครับ อ๋อเด็กเยอะมากเลยครับ อ๋อเด็กเหรออ๋อเด็กเด็กรุ่นรุ่นโบราณแล้ว อ๋อมากับเพื่อนๆครับมากับเพื่อนกับแฟน ไม่มีครับ
ในเวอร์ชันของ มันยอดมาก สามชาครับ ข้างในข้างนอก
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
เต้นค่ะ คณะกรรมการครับ
เบอร์สอง
ขอสามคำสำหรับวันเด็กเลยค่ะ
ปอน้ำชี
ขอสัมภาษณ์นายก
ว่าที่ว่าที่ว่าที่นายกองค์การ
ว่าที่ว่าที่
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรคะพี่
วันนี้ก็มาจัดงานวันเด็กครับ
หาเสียงหน่อยไหมคะ
องค์การองค์การจัดวันเด็กวันนี้
หาเสียงหน่อยไหมคะพี่
ครับผมก็นะครับฝากด้วยครับทุกท่านคุณผู้นะครับที่ตามการเมืองการปกครองนะครับปีนี้ก็ได้ลงรับเลือกตั้งเป็นว่าที่นายกนะครับเบอร์สองนะครับบัตรเสียการเบอร์สอง
บัตรเสีย
บัตรเสียไม่เอาเอาบัตรเสียการเบอร์สองนะครับท่านรองน้ำชีนะครับฝากด้วยนะครับ
วันนี้มีเด็กมาด้วยไหมคะพี่
วันนี้มีเด็กเด็กพี่ไม่มี เด็กมาที่อื่น เอาอะไรเนี่ย เบอร์สองครับ ฝากด้วยนะฝากด้วย
เจมเจมเจม
อ๋อมาจัดงานครับคณะกรรมการจัดงาน
เด็กมาด้วยไหมอ่ะ
วันเด็กต้องมีเด็กมาด้วยไหม
โอ้ยเด็กเยอะเลย
ไม่เด็กเจมอ่ะ
เด็กเจมส์โอ้ยเด็กเจมส์ไปไหนไม่รู้แล้ว
เบอร์สองนายก
ไม่มีครับไม่มี
แป๊บๆนะเมื่อกี้เห็นแป๊บๆนะ
อ๋อคนนั้นไม่ใช่เด็กคนนั้นแม่ ใช่ผู้ปกครอง
ขอสามคำ
โอ้ยเหนื่อยดิ
โอเคกี่นาทีแล้ววะ
ครับ กุหลาบแดงไปก่อนสิเตล่า
โอ๊ยปวดหัวแม่พี่แม่
ตามมาค่ะตามมา
กุหลาบแดงบาโกนของการนอน สาวเลยยังรอ
ว่า วันนี้มาจัดงานวันเด็กครับ
เดี๋ยวแม่ยัดให้สาวเลยยังรอ
เด็กๆเยอะแยะเลย
นายก
อ๋อเด็กพี่พี่กำลังหาอยู่ เสร็จงานนี้เราก็ไปเจอ ไม่รู้ว่างานหน้าจะเจอไหม
เอ๊ะยังไง
เนี่ย
ขอสามคำขอสามคำ
ขอสองคำ สามคำมันเยี่ยมมาก
โปรโมทไหม
ไม่บอกกาเบอร์สองกาเบอร์สอง
บัตรเสียไปเลย
ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้สัมภาษณ์แบบคนมาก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 มายหลายหน้า มากหน้าหลายตา นะคะก็เจอเพื่อนเยอะแยะก็สนุกดี แล้วแบบ เฮ้ย ตะเลิดตะเลิด อ่ารายการเราก็
ฉากฉาก
รายการเราก็ก็จบแล้ว สำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็จบลงแล้วพบกันครั้งหน้ากับรายการ VR สอดค่ะ โอ้